เที่ยวที่ทำให้คุณลืมเขาไม่ลงจริง ๆนะคะ กับป้าทองแท้ค่ะ
จริงเหรอ ยังไง
เขาเป็นไกด์นำเที่ยวพาเที่ยวถ้ำเชียงดาวที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ มุกนี่มาแบบรัวๆเลยมีไม่รู้กี่ตับ ตับแรกบอกว่า เวลาเข้าถ้ำถ้าไปไม่ถูกอาจจะไปเจอรันตูอ้าวรูตันนี่ตับที่หนึ่งตับต่อไป ไทยบาปถ้าหินชนหัวไม่แตกป้าจ่าย ห้าสิบ แต่ถ้าแตกแอนตาซิลแจกอ่ะ ตับสองตับที่สามเดินไปเจอหินสีดำที่ย้อยลงมา หินขวานฟ้าหน้าดำถ้าหากคนไหนตำก็หน้ามืดอ่ะเอายังไงล่ะ คุณมีตับจะต่อกับป้าไหมคุณจำแกไม่รู้ลืมแน่นอนค่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs>
พบกันใหม่พรุ่งนี้หนึ่งทุ่มนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข้างล่างนี่เป็นรูไทยบาทเนาะแต่ด้านนี้ไปมาได้ไปได้เด็กกับเดือนลันตูเจ้า
รันตูคืออย่างไร
ลันตูกับรูตันค่ะ เจ้าไทยบาท ถ้าตรงไหนที่ระวังหัวคนเจ้า
อ๋อ
หัวคนแต่ว่าตัดห้าสิบ หัวใจห้าสิบแก่ ตัวนี้เขาเรียกดินหู
คือ
รูหิน